สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนายชาบูชาแนลครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Ultimate Mobile Edition กันอีกครั้งแล้วนะครับผมวู้ฮู้เย่ ก็ อี พี นี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปจับเจ้า Thorny Dragon นะครับทุกคนอ่ามังกรหนามนั่นเองนะแปลมานะครับ <laughs> ก็น้องจะมีความสามารถก็คือเวลาน้องโจมตีใส่เราหรือว่าโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยน้องก็จะปล่อยเป็นหนามออกไปโจมตีนะครับทุกคน อ่าเมื่อ เรา โดนน้องโจมตีนะครับมันจะทำให้เราแบบ ค่าสลบมีค่าสลบนะอ่าผมเคยเจอน้องโจมตีแบบงงๆมากเลยนะครับคิดว่าโดนตัวอะไรโจมตีนะ <laughs> มา ก็เราจะพบน้องได้นะครับบริเวณแถวๆทะเลทรายนะครับทุกคนอ่าในแมป Ragnarok ก็จะอยู่บริเวณทะเลทรายมัน โซนทาง อ่ะคงไม่ต้องเปิดให้ดูนะครับทุกคน <laughs> อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปหาดูกันหน่อยนะครับผมไม่ได้ หาน้องเลยนะครับทุกคน อ่า ไม่มีเวลาเล่นครับช่วงนี้ <laughs> พอดีทำงานครับ ช่วงนี้กำลังช่วงแบบทำการเกษตรเลยนะ <laughs> ไม่มีเวลาเล่นเลย อ่ะเดี๋ยวเราหาน้องกันนะครับนี่อีหมูผมก็อยากจับเหมือนกันนะ แต่ขอจับเจ้านี่ก่อนนะครับ Thorny Dragon นะครับทุกคน <laughs> อีเจ้ามังกรน้ำนะทุกคน เออใช่หรือเปล่านั่นอ่ะ ใช่ไหม โอ้ไม่ใช่ <laughs> คนละตัว <laughs> อืมอุ้ยนี่ไงนี่ไงน้องหาน้องได้แบบง่ายๆเลยนะครับ อ้าวไม่ใช่โอ้โหคนละตัวอีก เออตัวนี้ก็น่าจับนะทุกคนเพราะว่าผมยังไม่มีเลยนะไม่รู้ชื่ออะไรเนี่ยไม่ได้ศึกษาข้อมูลเลยนะเนี่ย <laughs> เออ หาก่อนครับหาก่อนมัวแต่ ฝอยแพร่มไปเรื่อยครับ <laughs> เออ อ่ะ ไม่มีเลยเหรออะไรครับเนี่ย โอ้โหโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมใช่สิ อ่าตัวนี้เลย Thorny Dragon อุ๊ยสีสวยด้วยเลเวลร้อยสี่สิบโอเค โอเค โอเคโอเคจะจับยังไงล่ะทีนี้ <laughs> คือเราต้องยิงให้น้องสลบนะครับอ่าแล้วเราก็ป้อนอาหารนะซึ่งน้องกินเนื้อนะครับทุกคน อ่ะ มา ขออนุญาต ยิงจากระยะไกลเลยปึ๊บ ไม่โดนเหรอ ใช่เหรอ ปึ๊บ อ่าโดดแล้วโดดแล้วโดนเขาให้ สีสวยจังเลยนะ อุ๊ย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 โอ้โหยิงแม่นจัด นี่นะครับโอ้โหโอ้โห ยิงหนามมายิงแม่นซะด้วย ไม่เป็นไรยิงยิงยิง เอ้ยมีโดนอีก โอ้โหมีค่าสลบด้วยครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วน้องอยู่สองตัวด้วยนะ ตัวสีฟ้านี่ เลเวลเยอะนะครับออกมาให้ยิงเลยดิ ยิงอีตัวนี้ให้หลับก่อนแล้วกัน หมัดไส้เออหลับแล้ว ยิงหางยิงหางครับทุกคน โอ้โหอะไรครับเนี่ย ออกมาหน่อย ไม่อยากบวกซึ่งหน้านะครับ <laughs> เดี๋ยวสลบครับทุกคนไม่ได้ทำ ทำยากันสลบมาด้วยนะ ยิงเข้าไปสิ มา เอาสลบแล้วเหรอเอาสิ สองดอกสลบเลยเหรอ <laughs> นี่นะครับปืนผมจะเป็นปืนเอ่อ นี่นะ damage เดี๋ยว damage เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ damage หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับถ้าใส่แบบ เอ่อลูกดอกยาสลบนะครับทุกคนอ่าได้มาจาก airdrop นะครับ นี่ สลบแล้ว <laughs> ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ตัวเมียเลเวลยี่สิบโอ้โห ยิงตายเลย <laughs> หมั่นไส้ เอาเนื้อมา ขอเนื้อขอเนื้อ <laughs> อ่าส่วนนี้นะครับนี่ เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะอ่ะ ก็ สไตล์ของผมนะครับผมก็จะนี่เลยนะวางที่นอนนะครับทุกคนอ่าเพื่อให้ค่าอาหารของน้องลดเยอะๆนะครับ อ่ะไม่รู้น้องจะตื่นก่อนไหมนะ อ่ะนอนครับอย่าตื่นนะอ่ะไม่ตื่นนะนี่นะครับ พอเรานอนเนี่ยค่าการหิวของน้องนี่จะลดนะครับอ่าทำให้น้องกินแบบ กินเนื้อของเราเร็วขึ้นนะครับนี่เห็นไหมเนี่ย ลดมาตั้งสามร้อยเลยนะครับทุกคนอ่ะ ผมต้องไปหาฟาร์มเนื้อพาร์มดีกว่านะถ้าใช้เนื้อธรรมดาเนี่ยรู้สึกว่าจะ คือยังไงจับติดยากอ่ะอ่า มีตัวอะไรให้เนื้อพาร์มไออีตัวนี้ให้เนื้อพาร์มไหมเนี่ยอีตัวนี้ อ่ะไปลองไปดูครับทุกคน โห <laughs> ทีเดียวร่วงครับลูกซองผมนี่ damage แรงนะผมบอกก่อน เอาไม่ให้เนื้อพามอีกโอ้โห มีตัวอะไรใหญ่ๆกว่านี้ไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ไงคาโน่ คาโน่มันให้เนื้อพามไปเนี่ย น่าจะให้นะ เออนี่ไงนี่ไงให้จริงๆด้วยนะครับ แล้วอีเทระเบิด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  ไม่อยากเล่นนะครับ <laughs> ไม่อยากเล่นกับอีเทระเบิดครับทุกคน อุ้ยมีเสือด้วย จัดการก่อนครับอ่า โช เอามาแล้วโอ้โหอีซาเบอร์ทูธอีอีเสืออุ้ยเลเวลร้อยสามสิบเลย อือหือเสียดายจัด <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาเคลมน้องกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเคลียร์ของก่อนนะ หนักอะไรเนี่ยหนักเขา เคราตินนะ หนักครับหนัก เออเนื้อเนื้อ เนื้อฝากไว้กับอีกดิฟฟินดีกว่านะ ตัวผมหนักอะไรเนี่ย อืมฮึ เอาเนื้อพามมา นี่เนื้อน่องครับต้องให้กินเนื้อน่องครับทุกคน อ่าถ้าให้กินเนื้อน่องนี้บอกเลยว่าแป๊บเดียวติดนะครับ <laughs> อ่ะไป ให้น้องกินเลยครับ เท่าไหร่แล้วอ่ะติดแล้วมาแล้วครับทุกคนนี่ วู้ฮู้ หน้านี่เหมือนกิ้งก่ากมากเลยนะ <laughs> ตัวนี้ดากอนครับทุกคน โอ้ได้สีสวยด้วยนะผมบอกเลย อ่ะมาดู stat กันบ้างนะครับเราได้มาที่เลเวลสองร้อยเก้านะครับทุกคนเลือดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะ stamina อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะก็ถือว่า stamina ได้มาเยอะอยู่นะครับ อ่ะเอ่อน้ำหนักอยู่ที่ห้าร้อยนะครับ damage อยู่ที่สามร้อยสามสิบเจ็ดนะ speed อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมขออนุญาตอัพ damage ไปก่อนนะครับทุกคนอ่ะ นี่ฮะนี่ ชุดชุดชุดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูท่าโจมตีกันนะครับทุกคนเลื่อนขึ้นบน อ๋อเลื่อนขึ้นบนจะปล่อยหนามนะครับทุกคนอ่า เดี๋ยวเรามาลอง เลื่อนขึ้นบนนะชุบ โอ้นี่ไงปล่อยหนามนะครับนี่ นี่ ปล่อยใส่เลยนะนี่ สลบไหม สลบไหม <laughs> เอา ปล่อยหนามใส่ดาวเดกูลัสดูนะครับน้องจะสลบไหม ชุบ โอ้โห stamina หมด <laughs> ไหนเลเวลเท่าไหร่ สีสวยจัด เลเวลเท่าไหร่เอ่ย โถ เป่า passive ก่อนครับทุกคน โถ ไม่สลบเลยเหรอ เฮ้ย ทำไมน้องไม่สลบเลยอ่ะ อุ้ยอีคาโนอีคาโนอีชั่ว อีคาโนอีชั่ว อือหือ ไป กิฟฟินมาลุยกันลูก กิฟฟิน ไปครับลุยครับ โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะเป็นการจับเจ้า Thorny Dragon นะครับอ่าน้องจะเป็นเขาเรียกอะไรถ้าแปลภาษาไทยแล้วจะเป็นอะไรมังกรมังกรหนามนะครับทุกคน อ่านี่นะครับ ตามตัวของน้องก็จะมีหนามนะครับทุกคนอ่าติดอยู่นะ แล้วความสามารถของน้องนะครับในการโจมตีเนาะก็จะมีโจมตีแบบธรรมดานั่นก็คือกัดนะครับแล้วก็โจมตีแบบที่สองนั่นก็คือปล่อยหนามนะครับอ่าปล่อยหนามใส่ศัตรูนะครับเมื่อศัตรู ถูกหนามเนาะก็จะ เขาเรียกอะไรก็จะเป็นเลือดลดนะแล้วก็แบบ เขาเรียกอะไรทำให้เกิดค่าสลบได้นะครับทุกคนอ่า โอเคก็จะประมาณนี้นะครับอ่าถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง N.Chra BU Channel กันด้วยนะครับทุกคน ใครมีข้อเสนอแนะหรือข้อซักถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับวู้ฮู้ เย่